มาทำความมารู้จักส้มกันนิดหนึ่งนะ อันนี้เป็นส้มสายพันธุ์แมนดารินนะคะ อะเฟอร์ นะน่าจะนำเข้าจากออสเตรเลียหรืออะไรสักอย่างนะ เป็นรูปจิงโจ้ โอเค ที่เขาเขียนว่าlow seeded เม็ดน้อยนะคะ อันนี้ซื้อไปแล้วไม่ผิดหวังนะ ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วเลือกส้มไม่เป็น เจอเม็ดเยอะ คนกินอาจจะผิดหวังได้ เอ้ย อะไรวะ ซื้อส้มต้องแพงเลยแบบ ได้เม็ดมาเพียบ ลองนะ ทำไปพร้อมๆกัน อันนี้แกะเปลือกส้มนะคะ เราจะทำเกล็ดส้ม ที่แน่ๆคือมีดต้องคมมาก เพราะส้มเนื้อฉ่ำมากนะ ส้มเนื้อฉ่ำมาก อือฮึ ผ่า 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 แล้วก็ตัด ด้านในออก นะ ตัดออก นะ แล้วเราก็จะได้ ดีนะอันนี้ไม่มีเม็ดนะ เราก็ได้เกล็ดส้มแบบนี้เราก็จะได้เกล็ดส้มแบบนี้นะ นะแล้วทำไปเรื่อยๆค่อยๆทำนะ เพราะว่าเขาจะบอบบางมาก นะไอเราไม่ใช่มืออาชีพอะเราทำไม่เก่งหรอก แต่ถ้าทำบ่อยๆก็เก่งขึ้นนะคะ เราก็จะได้เกล็ดส้มนะ เราก็จะได้เกล็ดส้มนะ อันนี้ทำให้ดู เฉยๆใครเก่งกว่านี้โอเค เอามาทำดูกันนะ เราก็จะได้เกล็ดส้ม นะ ได้ดูกันดีนะ นี่ต้องดี ไม่มีเม็ดนะ เพราะว่าคุณต้องทำมันต้องใส่เกล็ดส้มแล้วมีวิธีบอกแบบเนาะ ขายได้เป็นราคาได้ก็ใส่มือละใส่มือ ทำให้สะอาดแล้วก็กินก็ถึงกันเนาะ เราทำได้เลยก็ทำราคาสิ่งที่เราขายถ้าทำเองอ่ะไม่ต้องบอกต้องกินเลยนะแต่ถ้าเราต้องการต้นทุนแบบ20 บาทอยากขาย20เนี้ยมันต้องใช้มือหน่อยละเก็บนะก็ต้องมาติดนะ กล้วยเราก็ควรจะรู้จักไม่ใช่มีเงินแล้วจะซื้ออะไรก็ได้นะคะกล้วยหอมทองไทยคอตรงนี้จะไม่ยาวนะคะ และลูกจะเป็นลักษณะนี้ อันนี้คือสุกดีนะคะ อันนี้เหลืองทั้งลูกเลย แต่ถ้าคุณจะกินอีก 2-3 วัน เก็บไว้ 2-3 วัน ตรงนี้ควรจะเขียวนะคะโดยเฉพาะตรงนี้นะคะ ควรจะเขียวนะคะ แล้วก็เก็บในตู้เย็นเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆสุก อันนี้คือสุกดีนะ นี่เหลืองทั้งลูกเลย กินแล้วจะหวานจ้ะ หวานนุ่มนะจ๊ะ ลองคั้นแบบบีบนะ มันพอจะได้น้ำไหม ได้นิดนึงพอเป็นพิธีจ้ะพี่น้อง นะ อันนี้เป็นการแสดงนะคะ <laughs> ชีวิตจริงอาจจะคั้นได้ดีกว่านี้นะ อันนี้เราคือการแสดง ลองบีบแบบนี้ดูพี่น้องมันหยอกไหน <laughs> ไม่ง่ายนะคะ แล้วก็ได้น้ำส้มมา โอเค กล้วยมาอีกแล้ว จ้าอันนี้กล้วยสุก สุกแบบหวานเลยจ้ะอันเนี้ยสุกแบบหวานเลยจ้ะ นะ เพราะว่าสุกตลอดลูกเลยนะ บางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะมาทำให้ดูให้เกิดความยุ่งยาก จะกินอะไรก็กินกินกินไปเลย อยากจะบอกว่ามนุษย์มีหลายระดับนะคะเกิดมาเดินหัวขาวๆดำๆอยู่บนโลกเนี้ย เขาก็มี ความเป็นมนุษย์หลายระดับหลายเวอร์ชั่นนะคะ บางคนเขาก็ชอบกินแบบนี้จ้าให้ดูเฉยๆ ตอนนี้ก็ได้เวลาใส่เกล็ดส้มก็อาจจะค่อยๆเรียงลงไปเนาะค่อยๆเรียง แต่อันนี้เพื่อความรวดเร็วเดี๋ยวเพื่อนๆจะรำคาญเนาะปาริดาก็เลยแบบเทให้ดูเลยจริงๆอ่ะ ถ้าเขาจะขายอ่ะหรือว่าทำให้สวยนะก็จะค่อยๆเรียงทีละกลีบละกลีบอาจจะเรียงแบบ เป็นดาวกระจายสวยงามอย่างเงี้ยเนาะ สมมุติว่าไปเสิร์ฟปุ๊บเขาจะมีแก้ว ที่เป็นน้ำส้มคั้นนะแถมไปด้วย ก่อนจะกินเขาก็จะราด นะ ตอนนี้ก็มี ดนตรีคลอเบาๆแล้ว ปาริดาทำให้ดูเฉยๆอย่าว่ากันด้วยพี่น้อง บางคนเขาก็ ชอบแบบนี้กินไปฟังดนตรีไป อย่างเฮานี่ก็เฝ้ากินเฝ้าไปโลดเนี่ยเนาะ บ่มักแบบผู้ดงผู้ดีหยังหรอก ซุมเขา ใช้สมองในการทำงานเขาก็ต้องการความ สงบความละเอียดความสวยงาม ความ create นะ ถ้าเราใช้แรงทำงาน เฝ้ากินเฝ้าไปโหลดมุบมับมุบมับมุบมับ บ่ต้องใส่สมองหลาย <laughs> มันก็มีความสุขในการที่รสชาติ หน้าตาของอาหาร ถามว่ามันแซ่บส่ำใด มันก็เรียกว่ามันรู้สึกมีความสุขอะเนาะ ความแซ่บมันก็กลางๆ ไม่มีอะไรมาก ส่วนมากอาหารที่ดีต่อสุขภาพอะ เขาจะรสชาติ พอกินได้อะ เออ รสจะไม่จัด แต่ความรู้สึกของเราเนี่ย เราจะรู้สึกดีไปทั้งวันทั้งเดือนทั้งปี อือฮึ อ่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟัง ถ้าเรารักใคร เราก็ทำให้เขากิน ทำอย่างประณีต อย่างเช่นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย คนรัก อะไรอย่างเงี้ยนะ เราทำก่อน เขารักไม่รักเราไม่เป็นไร ทำก่อน ถ้าเขายังไม่ดีกับเรา เราก็ไปทำให้คนอื่นกิน หรือว่าทำกินของเราเอง แล้วก็อยู่คนเดียว โอเค สอนหญิง สอนหญิง <laughs> ถ้าไม่สอนผู้อื่นน่ะ ชีวิตเจ้าของเป็นจั่งใด โอ้ย อย่าให้เว้าเลย พวกคอมเมนต์ตีลังกาว่าซั่น <laughs> โอเค โอเค เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye.